สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็จะมีเรื่องราวข่าวสารใหม่ๆ ของน้องต้นข้าวมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ โดยจะมีข่าวที่กำลังเป็นกระแส ซึ่งมีหลายคนกำลังพูดถึงกันเยอะมากๆ เกี่ยวกับประเด็น อยากเห็นน้องต้นข้าวก่อนขึ้นเวทีทำการแสดงแบบไหนนะครับ ชอบแบบเดิมหรือแบบใหม่ และจะมีประเด็นที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ในโลกโซเชียลณเวลานี้ก็คือการทำคอนเทนต์เลียนแบบน้องต้นข้าว และได้รับความนิยมมากในตอนนี้ และจะมีข่าวดีล่าสุดจากทีมงานแดนเซอร์ที่เตรียมจะไปทัวร์คอนเสิร์ตกับสุปรียาแบนด์และทางช่องของเราจะมาสรุปจบในคลิปนี้กันเลยนะครับ เริ่มต้นกับข่าวแรกของวันนี้ก็คือ กับประเด็นที่ว่า FC แฟนคลับของน้องต้นข้าวชอบในแบบไหนในการแสดงก่อนขึ้นเวทีของน้องต้นข้าว ซึ่งจะมาจากคอมเมนต์ของ FC แฟนคลับ ซึ่งจะอยู่ในกลุ่ม โดยล่าสุดนะครับ ชาวเน็ตท่านหนึ่ง หรือว่าเป็น FC แฟนคลับของน้องต้นข้าว ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นลงในกลุ่ม และล่าสุดนะครับ ซึ่งได้ระบุว่า สรุปคอมเมนต์ความเห็นเป็นเอกฉันท์ร้องก่อนขึ้นเวทีแบบเดิม และนี่ก็คือกระทู้ดังกล่าว เพราะมีสาเหตุเนื่องมาจากมีบางคอมเมนต์อยากให้น้องต้นข้าวร้องเพลงแล้วขึ้นเวทีเลย ซึ่งก่อนหน้านี้ คุณผู้ชมที่ติดตามการแสดงของน้องต้นข้าว อาจจะได้เห็นภาพการไลฟ์สด โดยน้องต้นข้าวจะร้องเพลง ซึ่งอยู่บนรถตู้ หรืออยู่ข้างเวที เตรียมขึ้นทำการแสดง ซึ่งน้องต้นข้าว น้องจะใช้เวลาในการร้องเพลงก่อนขึ้นทำการแสดงเยอะพอสมควร เอาแบบที่ว่าเสียงมาก่อนแล้วค่อยๆเดินขึ้นเวที ซึ่งจะมีบางท่านได้เข้าไปคอมเมนต์ให้เปลี่ยนเป็นว่าร้องแล้วขึ้นเวทีเลยดีกว่าไหม ซึ่งในตอนนี้ก็เลยเป็น2ความคิดเห็น แบบแรกก็คือ ร้องแล้วขึ้นเวทีเลย หรือแบบเดิม ร้องอยู่ด้านล่าง แล้วค่อยๆเดินขึ้นเวที ซึ่งจะเป็นแบบเดิมก่อนหน้านี้นะครับ และล่าสุดนะครับ ได้เข้ามาพูดถึงสำหรับประเด็นดังกล่าว โดยการปรับเปลี่ยน คือฟังความคิดเห็นของ FC แฟนคลับส่วนใหญ่ และจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ว่าชอบแบบไหน และผลสรุปจากเสียงของ FC แฟนคลับ ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยได้ลงความคิดเห็นว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ติดตาตรึงใจไปแล้ว อย่าเปลี่ยนบ่อยเพราะคำคน มันเป็นภาพจำไปแล้ว ไม่เปลี่ยนแปลง กว่าจะค้นพบ กว่าจะได้เป็นแบบนี้ มันต้องใช้เวลาคำถาม ถ้าเราวิ่งตามคำคน ไม่รู้ว่ามันคือใคร เราจะวิ่งไปอย่างนั้น ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้ามันลงตัวพอดี พอเหมาะ ควรยืนหยัดตัวตนต้นข้าว อย่าหวั่นไหว และบางท่านได้บอกว่า แบบเดิมค่ะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลง เพราะคนบางคน แบบเดิม ตื่นเต้นดี เสน่ห์ของนักร้องลูกทุ่งค่ะ ตื่นเต้นทั้งคนร้อง ทั้งคนดู ชอบค่ะ เปิดตัวก่อนขึ้นเวที ซึ่งแอดเองได้ไปอ่านคอมเมนต์ในหลายๆคอมเมนต์ หลายท่านนะครับ ก็ต่างชอบแบบเดิมมากกว่านะครับ ร้องแล้วค่อยๆเดินขึ้นเวที หรือร้องแล้วค่อยออกมาจากรถ ที่กำลังเป็นกระแสไวรัลอยู่ณตอนนี้ ร้องแล้วก็ค่อยลงมาจากรถ ซึ่งในตอนนี้นะครับ ซึ่งจะมีครีเอเตอร์หลายคน ก็ต่างทำคอนเทนต์แบบน้องต้นข้าว ซึ่งมีเยอะมากๆ ซึ่งผมยังชอบแบบนี้ เป็นแบบฉบับของตัวเองดี ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน สรุปก็คือหลายท่านชอบแบบเดิมมากกว่านะครับ หรือคุณผู้ชมทางบ้านชอบแบบไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะครับ และล่าสุดนะครับ ก็จะมีอีกช่องหนึ่งได้ cover น้องต้นข้าวได้เป๊ะสุดๆ ช่องเลิกลัก เหมือนจนแยกไม่ออกว่าคนไหนคือน้องต้นข้าวตัวจริง และจะมีข้อความถึงน้องต้นข้าวว่า ขอเล่นด้วยได้ไหมคะ โดยน้องต้นข้าวได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ว่ายินดีมากๆค่ะ และคุณผู้ชมท่านใดได้ชมคลิปไปบ้าง ไม่เหมือนตรงไหน เอาปากกามาวง ซึ่งผมว่าเหมือนมากนะครับ เหมือนยันเงา และผมว่าคอนเทนต์แบบนี้ ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์ และยิ่งทำให้เขาอยากไปชมต้นฉบับ ว่าใครร้องเพลงนี้ทำไมเสียงเพราะขนาดนี้ ชอบจริงๆนะครับคุณผู้ชม ซึ่งผมได้เข้าไปชมหลายรอบแล้ว ต่อมานะครับ ไหนใครคนไหนบ้าง ได้เดินทางไปชมคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวเมื่อวาน ทั้ง 3 คิวงาน ที่สนุกมากเลยทีเดียว โดยมาปิดงานสุดท้ายในงานที่ 3 ที่วัดอุดมรังสี น้องต้นข้าวทำการแสดงตอนเวลาประมาณ 4 ทุ่มนะครับ แต่ดู FC แฟนคลับด้านหน้าเวที คือยังแน่นเหมือนเดิม ซึ่งหลายท่านนะครับ ก็ตั้งใจเดินทางมารอชม น้องต้นข้าวด้านหน้าเวที ซึ่งเมื่อคืนนี้สนุกมากเลยทีเดียวนะครับ และความสนุกยังมีอีก โดยล่าสุดนะครับ คุณสุริยาใจดี แจ็คกี้แดนหัวหิน ได้ออกมาเผยข้อมูล ซึ่งจะเป็นคิวงานของทีมแดนเซอร์ ที่จะเดินทางไปทัวร์คอนเสิร์ตกับน้องต้นข้าว ในชื่อสุปรียาแบนด์ได้ออกมาแจ้งคิวงาน ยาวไปถึงปี 2570 กันเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับคิวงานที่ได้อัปเดตก็จะมีดังนี้ เริ่มจากในวันที่ 18 มกราคม ที่สมุทรสาคร ในวันที่ 23 มกราคม ที่วัดบัวขวัญ จังหวัดนนทบุรี ในวันที่ 30 มกราคม ที่จังหวัดเพชรบุรี ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ที่วัดโคกขาม จังหวัดสมุทรสาคร ในวันที่ 21 มีนาคม ที่บ้านบึง ชลบุรี ในวันที่ 25 มีนาคมที่สมุทรสาคร ในวันที่ 31 มีนาคมที่จังหวัดชลบุรี ในวันที่ 10 พฤษภาคมที่กรุงเทพมหานคร ในวันที่ 24 พฤษภาคม ที่จังหวัดสมุทรสาคร ในวันที่ 5 มิถุนายนที่ปราจีนบุรี ในวันที่ 20 มิถุนายนที่จังหวัดชลบุรี ในวันที่ 13 สิงหาคมที่จังหวัดนครสวรรค์ วันที่ 31 ตุลาคมที่จังหวัดอุทัยธานี วันที่ 7 พฤศจิกายนที่ประจวบคีรีขันธ์ วันที่ 23 พฤศจิกายน ที่วัดบางขวาง จังหวัดนนทบุรี วันที่ 26 พฤศจิกายน ที่บ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี วันที่ 26 ธันวาคม ที่จังหวัดปทุมธานี วันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2570 แต่จะต้องรอการสรุปสำหรับสถานที่ หรืออาจจะเป็นงานปิดก็เป็นไปได้นะครับ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 2570 ที่โคราช วันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2570 ที่ประจวบคีรีขันธ์ และยังมีอีกหลาย ๆ คิวงานที่ได้เพิ่มเติมเข้ามาเรื่อย ๆ นะครับ และนี่ก็คือคิวงานบางส่วน ที่จะไปทัวร์คอนเสิร์ตของทีมแดนเซอร์ กับน้องต้นข้าวในชื่อสุปรียาแบนด์และจะมีวันสำคัญในวันที่ 13 สิงหาคม ปี 2569 นี้ และคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเป็นงานอะไร ซึ่งจะเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องต้นข้าว นั่นเองครับคุณผู้ชม โดยเฉพาะคิวงานนี้ก็จะเป็นคิวงานกับสุปรียาแบนด์เท่านั้นนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้นะครับ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่ สดตรงและฉับไวทุกวัน ก็สามารถติดตามได้ใน NSP 198 ได้เลยนะครับ และจะต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ